สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีกับอาจารย์มี่เพียรนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ ผ่าน สิบห้า ค่ำไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นวันวิสาขบูชา แล้วก็ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะเนื่องจากว่าเมื่อคืนตอนเที่ยงคืน อาจารย์ได้เอาไพ่ไปล้างแล้วก็อาบแสงจันทร์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง และมีอะไรที่ช่วยเหลือเราบ้างนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Five of Pentacles อืม Queen of Pentacles การเงินค่ะ การเงินขึ้นมาเด่นๆแล้ว Seven of Swords และสุดท้าย Nine of Wands มาดูพลังงานของคุณนะตอนนี้กันก่อนนะคะ หลังจากที่ผ่านวันวิสาขบูชาไปแล้ว ผ่านการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปแล้ว การเงินของคุณอะขึ้นมาเด่นมากอะตอนแรกนะ คุณอาจจะเจอกับสภาวะวิกฤตการเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในครอบครัวของคุณนะแต่ณตอนนี้หลังจากที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผ่านค่ำคืนของวันวิสาขบูชาไปแล้ว การเงินขึ้นมาโดดเด่นมากเลยค่ะ จากที่มันจะติดขัดนะ เดี๋ยวตอนนี้มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละ ห้ามเครียดห้ามหงุดหงิดนะ ตอนนี้พลังงานของคุณดีนะคะ ปรับจูนพลังงานให้ตัวเองนะ แล้วก็รักษาอารมณ์ดีๆเอาไว้นะคะ ตอนนี้ถือว่าอารมณ์ดีมากๆนะคะ แล้วการงานก็ขึ้นมา ตอนนี้ใครว่างงานตกงานหรือว่ารองาน หรือว่าอยากจะหางานเพิ่มงานเสริมอะไรต่างๆก็ตามการงานนะคะที่คุณหวังเอาไว้นะ ก็จะได้รับนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วสิ่งที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในค่ำคืนวันวิสาขบูชา ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านรับรู้หรือไม่นะคะ แล้วสิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า Six of Swords The Hermit Nine of Swords และก็ The Lover <laughs> ดูนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านรับรู้ค่ะแล้วท่านก็ชอบด้วยนะสิ่งที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะแล้วก็อุทิศให้กับครูบาอาจารย์บุพการีนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะและรวมถึงนะการที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบฟังธรรมรักษาศีลเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วทำแบบนี้บ่อยๆนะไม่จำเป็นต้องรอให้สิบห้าค่ำก็ได้นะคะใครที่ทำอยู่แล้วเป็นประจำทุกวันนะหรือว่าทำบ่อยๆนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้ความรัก ให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้ความเมตตากับคุณน่ะเพราะฉะนั้นนะคะที่ใดก็ตามที่สถานที่แห่งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตามหรือว่าอมนุษย์ก็ตามนะคะที่ให้ความรักความเมตตากับคุณน่ะคุณอยู่อ่ะคุณย่อมเจริญขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านชอบนะคะให้คุณศึกษาหาความรู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ปฏิบัติแบบไม่ต้องเครียดนะปฏิบัติแบบสบายๆนะคะใครที่ทำงานแล้วก็อาจบางทีเหนื่อยกับงานอะวันนี้นั่งสมาธิไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะถ้าวันไหนถ้าเหนื่อยเกินไปนะก็อาจจะสวดมนต์แค่บทสั้นๆก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบถ้าเหนื่อยแล้วแบบต้องไปเครียดกับมันว่าโอ๊ยฉันเคยทำหนึ่งชั่วโมงวันนี้หนึ่งชั่วโมงไม่ไหวเพราะว่าเหนื่อยมากอย่าเครียดแบบนั้นนะคะถ้าหนึ่งชั่วโมงไม่ไหวขอบทสวดมนต์แค่สั้นๆห้านาทีก็ได้นะคะเพราะนั้นปฏิบัติธรรมนะคะทางโลกและทางธรรมไปด้วยกันอย่าเครียดนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าแล้วสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้จะสำเร็จผลหรือไม่นะคะ อืมคุณอธิษฐานเรื่องอะไรอ่ะ สื่อสารให้เข้าใจนะไม่ว่าคุณจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานสื่อสารกับคนในครอบครัวจะสื่อสารกับใครก็แล้วแต่คุณมีปัญหาเรื่องคำพูดหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาว่าเอ๊ะพูดแล้วเรารู้เรื่องอยู่คนเดียวคนฟังเขาเข้าใจตีความหมายตรงกันหรือเปล่านะคะเพราะนั้นเนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณนะ เดี๋ยวจะดูให้อีกหนึ่งใบนะว่า อืมสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปอาจบางทีอาจจะมีความไม่ชัดเจนหรือเปล่า ใครที่อธิษฐานไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะนั่น เรื่องงานใช่หรือเปล่าจะโดดเด่นในเรื่องงานคุณนะ มีสติอีกนิดนึงตั้งสติตั้งสมาธิอีกนิดนึงนะบางเรื่องที่คุณสื่อสารแล้วบางทีคุณอาจจะแบบ ยังลังเลยังไม่เข้าใจตัวเองพูดออกไปแล้วยังรู้สึก อืมใช่ไหมยังลังเลในคำพูดของตัวเอง มีแบบนี้หรือเปล่าถ้ามีนะคุณลองตั้งจิตอธิษฐานใหม่นะคะแล้วลองสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกครั้งที่คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะขอพรแล้วอย่าลืมนะคะเรียบเรียงคำพูดให้เข้าใจนะคะเพราะว่าจะมีประเด็นเรื่องของบางทีเนี่ยเราพูดแล้วเรายังรู้สึก พูดเองยังงงเองอะไรประมาณนี้หรือว่าพูดเองแล้วยังสงสัยในตัวเองว่า จะได้เหรอจะได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นนะคะลองตั้งจิตอีกทีนึงนะคะแล้วก็ลองอธิษฐานใหม่เนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมหรือเปล่า อืม Nature Size ขออนุญาตแปลให้เลยนะ พลังงานรอบๆตัวคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะ ได้ปรับจูนพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยเราเคยรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เราอยู่ อึดอัดกับใจตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้เราได้ปรับแล้วนะคะ สิ่งที่เราอยู่ตั้งแต่หนึ่งคือในใจเราเนี่ยปรับความคิดในใจเราพอปรับแล้วเนี่ยพลังงานในใจเราดีขึ้น สิ่งต่างๆที่อยู่แวดล้อมเรานะคะ ณ ตอนนี้ได้ปรับพลังงานให้ดีขึ้นแล้ว จากการที่คุณนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลเนี่ยพลังงานรอบๆตัวคุณก็ได้ปรับจูนขึ้นพลังงานด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถือว่าณตอนนี้สถานที่ที่คุณอยู่มีพลังงานที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบนี้ตลอดไปรักษาพลังงานดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วสิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น King of Cups อืม Ace of Pentacles Queen of Wands และสุดท้าย Page of Wands เป็นพลังงานที่ดีค่ะ การเงินขึ้นมาด้วย และการงานและก็ความสุขทางใจขึ้นมาด้วย ถือว่าดีทุกทุกทางเลยนะ ณ ตอนนี้นะคะ ถามว่าคุณมีความสุขมากขึ้นไหม หลังจากที่ผ่านวันวิสาขบูชามาแล้ว ผ่านการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผ่านการสวดมนต์มาแล้ว พลังงานของคุณดีขึ้นมาก โดยเฉพาะนะ ความสุขในใจคุณนั่นแหละ การเงินนะคะ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะ การเงินของคุณอาจจะไม่ได้หวือหวาแบบก้าวกระโดดนะคะ แต่ว่าค่อยๆเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ถือว่าดีขึ้นนะคะ ส่วนการงานเริ่มจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ สำหรับใครที่สมัครงานรองานตกงานอยู่นะคะ ก็กำลังจะได้งานใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะเรียนต่อนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนต่อเช่นกันนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ถือว่าพลังงานคุณเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะนะ พลังงานความสุขในใจของคุณนะคะ เก็บรักษาความสุขในใจของคุณเอาไว้ให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากผ่าน สิบห้า ค่ำวันวิสาขบูชาไปแล้ว พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกได้เป็น Six of Pentacles อย่างที่บอกเลยว่าการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะ ไม่ได้ดีแบบหวือหวาก็ก้าวกระโดดนะ แต่ว่าค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆนะคะ อืม นั่น The High Priestess Nine of Cups และสุดท้าย The Tower เรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานขึ้นมาเต็มๆ แล้วก็โดยเฉพาะนะคะ เมื่อคืนนี้พลังงานของราชินีพระจันทร์เนี่ย คุณได้ราชินีพระจันทร์ด้วยนะ เป็นพลังงานที่ออกมาจากแสงจันทร์น่ะ ถ้าคุณนะมีโอกาสได้ไปอาบแสงจันทร์เมื่อคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ช่วยให้ปรับพลังงานในตัวของคุณด้วยนะคะ การเงินก็ขึ้นมานะคะ The Tower ขึ้นมาทำไม จะบอกนะคะว่าคุณทำไปเถอะค่ะความดีน่ะ แล้วก็โปรดระมัดระวังอีกนิดหนึ่งการเงินนะ ถึงแม้ว่าจะดีแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ ใจใหญ่อะ กล้าได้กล้าเสียใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะ ณ ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะไปลงทุนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ แต่ว่าความดีของคุณนะ จะช่วยให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กนะคะ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนคุณนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุถ้าคุณขับรถเองนะคะ ให้ขับแบบช้าๆ มีสติก่อนสตาร์ทนะคะ ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกง ถูกหักหลัง ถูก ปฏิเสธโดยกระทันหันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรถ้าเรายังไม่แน่ใจนะคะ อย่าประมาทนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่เราอาจจะเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆ เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานเนี่ย ก็อย่าเพิ่งประมาท อย่าอย่าเพิ่งเชื่อใจเขา โดยเฉพาะนะคะ การลงทุนที่มีหุ้นส่วนหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย ถ้าเรายังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่ามีไพ่อะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม อืม King of Wands ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานเรื่องอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ รับรู้แล้วนะคะ แล้วก็จะประทานพรหรือประทานสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ให้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ จะโดดเด่นมาก งานจะเข้ามานะคะ ของคุณนะ อย่าลืมนะคะว่างานเข้ามาแต่การเงินเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ก้าวกระโดดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนเดิมนะคะ อย่าได้ทิ้งความดีของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วค่ะ แล้วก็อวยพรให้คุณนะคะ ได้สมความปรารถนาด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม อืม Magical Blessings ขออนุญาตแปลเนาะ คล้องจองมากเลยอะเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมคะว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานเอาไว้ที่คุณขอพรไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรับรู้ในสิ่งที่คุณขอแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ให้พรคุณนะคะ ให้สมความปรารถนาของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาความดีของคุณแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ รักษาอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีความสุขแบบไหนนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความสุขงานจะเข้าและเงินจะเข้านะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Two of Pentacles การเงินขึ้นมาเลยนะ ใบแรก อือหือ Queen of Swords Seven of Cups และก็ Ace of Cups มาดูนะพลังงานของคุณนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยอะเมื่อคืนนะ ถ้าเกิดใครได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ และณตอนนี้พลังงานของคุณโดยรวมๆเลยนะ ดีมากๆอ่ะ อืม โดยเฉพาะนะคะ ความสุขทางใจอ่ะ เคลียร์พลังงานในใจของคุณอ่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณใจเบาขึ้นใช่ไหม ถ้าใจเบาขึ้นนะคะ อนุโมทนาด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำไปเมื่อคืนนะคะ พลังงานไม่ได้สูญเปล่าไปไหนนะคะ อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินก็ขึ้นมาเด่นๆ แล้วก็ความสุขทางใจพลังงานในใจของคุณนะคะ เมื่อคุณมีความสุขในใจแล้วเนี่ย เงินจะเข้ามาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสการเงินจะเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็พลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ หลังจากที่ผ่าน สิบห้า ค่ำแล้วก็วันวิสาขบูชาไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม Two of Cups Three of Pentacles Two of Swords และสุดท้ายนะคะ โอ้โห The Empress สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะคะว่าดูสิ มี Two of Cups ด้วย ท่านชอบนะคะในสิ่งที่คุณทำนะ ถ้าทำบ่อยๆทำทุกวันได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ หรือถ้าทำทุกวันไม่ได้ก็แปดค่ำสิบห้าค่ำก็ยังดีนะคะ ท่านชอบนะ แล้วก็ถือว่าเป็นพลังงานของความเมตตา เป็นพลังงานเย็นนะ มันเหมือนกับว่าเหมือนคนในครอบครัวที่ดูแลซึ่งกันและกันนะอืมเวลาที่คุณจะเจอกับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย เปลี่ยนจากเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กอะค่ะ อะไรที่คุณต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรที่คุณไม่คาดคิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ย ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบนะคะ ก็คืออยากจะให้คุณอะสื่อสารกับท่านบ่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฝากบอกมานะคะว่าท่านน่ะชอบให้คุณพูดกับท่านนะ เวลาที่สวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่าน แล้วพูดกับท่านดีๆเนี่ย ท่านชอบแบบนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ มีพลังงานเยอะมากขึ้นเลยนะคะ เป็นถึง The Empress เลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ท่านมีพลังงานเยอะขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ปฏิบัติบ่อยๆนะ <laughs> ถ้าทำทุกวันได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสิ่งที่คุณอธิษฐานเอาไว้เมื่อคืนนี้นะคะ จะสำเร็จดั่งที่คุณต้องการหรือไม่ อือหือ King of Pentacles อธิษฐานเรื่องการเงินหรือเปล่า บางคนอธิษฐานเรื่องเงินเรื่องงานใช่ไหม การเงินขึ้นมาเด่นๆเลยค่ะ ถ้าใครที่อธิษฐานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องโชคลาภนะคะ การเงินขึ้นมาเด่นๆเลยค่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ ท่านรับรู้แล้วนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ต่อไปเรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม อู้ Wise Weasley สิ่งที่คุณปรารถนา ใช่ค่ะ หนึ่งคือคุณปรารถนาเพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองด้วย และปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยใช่หรือเปล่า เวลาที่คุณได้ดีหรือเวลาที่คุณมีความสุขอ่ะ คุณไม่เคยทิ้งคนรอบข้างเลย คุณอยากจะให้คนอื่นมีความสุขเหมือนที่คุณมีความสุข คุณอยากให้คนอื่นได้ดีเหมือนอย่างที่คุณได้ดี อยากให้คนอื่นมีความสุขเหมือนอย่างที่คุณมีความสุข ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณปรารถนาน่ะ จะสำเร็จผลในเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ